และวันนี้เราอยู่กับหัวข้อ Number needed to treat และ Number needed to harm สำหรับ NNT กับ NNH นั้นเป็นค่าทางระบาดวิทยาที่สามารถพบเห็นได้บ้างนะครับในงานวิจัยทางการแพทย์นะครับ โดยค่านี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งค่านะครับที่ใช้ในการประเมินพวกประสิทธิผลรวมถึงผลเสียนะครับ หรือว่าผลข้างเคียงนะครับที่เกิดจากการรักษาทางการแพทย์ด้วยเช่นกัน สำหรับ NNT นั้นคือจำนวนของผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยวิธีการนั้นๆ ที่มากพอจะทำให้เห็นผลลัพธ์ของการรักษาที่สำเร็จหนึ่งครั้ง ในขณะที่ NNH เนี่ยคือจำนวนของผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยวิธีการนั้นๆ ที่มากพอจะทำให้เห็นผลข้างเคียง หรือผลเสียของการรักษาหนึ่งครั้ง แล้วคำถามคือเจ้า NNT กับ NNH นี่มันจะมีเอาไว้ทำไมนะครับ คือเวลาที่เราอ่านงานวิจัยทางการแพทย์เนี่ย ประเภทของผลลัพธ์ทางการแพทย์เนี่ยที่เราพบได้บ่อยๆ มักจะอยู่ในรูปแบบที่เป็น relative outcome นะครับ ก็คือพวกผลที่เป็น ratio เป็นสัดส่วนตัวอย่างเช่น risk ratio หรือว่าเป็น odds ratio นะครับ พวกนี้เวลาแปลผลเนี่ยและเปรียบเทียบเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของการบอกเป็นจำนวนเท่า ตัวอย่างเช่น เราบอกว่ายา A นั้นป้องกันโรคได้มากกว่ายา B สองเท่าอะไรประมาณนี้ ทีนี้มันก็เกิดคำถามขึ้นมาคำถามนึงครับว่า แล้วไอ้คำว่าสองเท่าที่ว่าเนี่ยมันคือเท่าไหร่ คือลองยกตัวอย่างกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าสองเท่าของหนึ่งก็คือสองก็คือค่าเพิ่มมาหนึ่งนะครับ ในขณะที่ถ้าสองเท่าของสิบเนี่ยมันคือยี่สิบ ซึ่งผลต่างระหว่างยี่สิบกับสิบเนี่ยมันก็คือเพิ่มมาตั้งสิบ ดังนั้นคำว่าสองเท่าในที่นี้มันจึงมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่หนึ่งกับสิบอ่ะมันมันมันต่างกันตั้งเก้าอ่ะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานวิจัยทางการแพทย์ที่เป็นการรักษาเกี่ยวกับคน เช่นจำนวนคนที่หายจำนวนคนที่ป่วย การเพิ่มขึ้นมาจากหนึ่งคนเป็นสิบคนเนี่ยมันมีผลที่มันแตกต่างกันมากเลยนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับสี่เท่าของหนึ่งคือสี่ใช่ไหมครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ยสามแต่สองเท่าของสิบเนี่ยคือยี่สิบนั่นคือเพิ่มขึ้นมาตั้งสิบนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นแล้วว่าคำว่าสี่เท่าในที่นี้มันจึงมีค่าน้อยกว่าสองเท่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูผลลัพธ์ที่มันเป็นพวก relative outcome เนี่ยมันจึงเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วไอ้คำว่าเท่าเนี่ยมันมันเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งคำตอบตรงนี้เนี่ยเจ้า NNT กับ NNH เนี่ยมันสามารถตอบได้ เพราะว่า NNT กับ NNH นั้นเป็นการรูปแบบการบอกผลลัพธ์ที่เป็นเชิงสมบูรณ์นะครับ ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจน แล้วก็เป็นรูปธรรมมากกว่า หรือเอาง่ายๆก็คือมันสามารถเอาไปใช้ได้ง่ายกว่านั่นเอง ลองยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีงานวิจัยที่บอกว่ายา A นี้มีค่า number needed to treat อยู่ที่ สิบ นะครับ เวลาที่เราแปลความหมายเราก็อาจจะแปลได้ว่า ถ้าเรารักษาผู้ป่วยด้วยยา A จำนวน สิบ คนนะครับ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการรักษาแล้ว จะมีโอกาสที่เราจะเห็นคนที่หายป่วยเนี่ยหนึ่งคน ทีนี้มันก็อยู่กับประสบการณ์หรือว่าข้อมูลที่เรามีแล้วว่า การที่เราจะเปลี่ยนการรักษาเดิมมาเป็นการรักษาด้วยยา A เนี่ยจำนวนคนที่มันลดลงมาเหลือแค่ สิบต่อหนึ่งเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ทีนี้แล้วระหว่าง number needed to treat กับ number needed to harm เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เอาจริงๆก็มันแตกต่างกันในเชิงของนิยามมากกว่า ตัว NNT เนี่ยมันคือผลลัพธ์ทางการรักษานะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเชิงของผลดี ยิ่งค่าน้อยก็จะยิ่งดี ค่าในอุดมคติของตัว NNT ก็คือเลขหนึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเรารักษาหนึ่งคนเราก็อยากเห็นคนหายป่วยหนึ่งคนเลยถูกไหมครับ รักษาร้อยคนก็หายร้อยคน ในทางตรงข้ามครับตัว number needed to harm เนี่ยเป็นผลเสีย มันคือจำนวนของคนที่เรารักษาแล้วเกิดผลร้ายเกิดขึ้น ดังนั้นค่านี้ยิ่งมากก็ยิ่งดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดยา A มีค่า NNT อยู่ที่ สิบ แน่นอนครับความหมายก็คือถ้าเกิดเรารักษาผู้ป่วยด้วยยา A จำนวน สิบ คน เมื่อครบกำหนดระยะเวลารักษาเนี่ยจะมีคนหายป่วยเนี่ยหนึ่งคน แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนตัวเลขจาก number needed to treat เป็น number needed to harm เนี่ยนะครับความหมายก็จะเปลี่ยนไปเลย มันจะหมายความว่าถ้าเรารักษาผู้ป่วยด้วยยา A จำนวน สิบ คน เมื่อครบกำหนดระยะเวลารักษาเนี่ยจะมีคนที่เกิดผลข้างเคียงเนี่ยหนึ่งคน ก็จะเห็นนะครับว่าถ้ามันเป็นกรณีของ number needed to treat เนี่ยยิ่งจำนวนน้อยก็ยิ่งดีถูกไหมเรายิ่งสบายใจ เพราะนั่นหมายความว่าเราจะรักษาแล้วเห็นคนที่หายป่วยเนี่ยได้เร็วขึ้น ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวของ number needed to harm เนี่ยยิ่งจำนวนน้อยเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแย่ เพราะว่าเราจะยิ่งเห็นผลร้าย หรือว่าผลที่เราไม่ต้องการจากการรักษาเนี่ยได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเจ้า NNT กับ NNH เนี่ยมันคำนวณยังไงนะครับ จริงๆ สูตรการคำนวณของตัวนี้เนี่ยมันจะต้องอาศัยการคำนวณผ่านตัวของ absolute risk reduction นะครับ โดยปกติเราจะคำนวณโดยการบอกว่ามันเป็นส่วนกลับของ absolute risk reduction หรือก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วย เอ อาร์ อาร์ ซึ่งเจ้า เอ อาร์ อาร์ เนี่ยจริงๆ แล้วมันก็คำนวณมาจากการเอา risk ในกลุ่ม control นะครับไปลดกับ risk ในกลุ่มของ treatment แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ซึ่งในส่วนของการคำนวณ risk เนี่ยผมเคยได้ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะครับ สามารถกดดูได้ที่มุมขวาบนตอนนี้เลย ในส่วนที่ว่าคำนวณออกมาแล้วมันจะเป็น number needed to treat หรือว่าเป็น number needed to harm เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราคำนวณเนี่ยเราเอาผลดีหรือว่าผลเสียเป็นตัวตั้ง ถ้าเกิดผลที่เรานำมาคำนวณนะครับ เป็นผลในเชิงของประสิทธิผลของยา เป็นเรื่องของการรักษานะครับ เราก็จะบอกว่าตอนที่แปลผลออกมานี่คือ number needed to treat แต่ถ้าผลที่เรานำมานะมันเป็นผลเสีย เป็นผลข้างเคียง เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น เราก็จะบอกว่านี่คือ number needed to harm ลองดูตัวอย่างการคำนวณดูนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่ผมลองสมมุติขึ้นมา ถ้าเกิดว่าโจทย์เขาบอกว่าในการศึกษาประสิทธิผลของยาชนิดใหม่หรือยา A เนี่ยศึกษาในคนจำนวน หกร้อย คน เทียบกับการรักษาเดิม หรือก็คือการรักษาแบบ B นะครับ ในจำนวน หกร้อย คนเท่ากันเลย เป็นระยะเวลา หก เดือน ผลลัพธ์ที่ได้นั้นพบว่าในกลุ่ม A นั้นจากทั้งหมด หกร้อย คน มี เก้าสิบ คนที่เกิดผลข้างเคียง ในขณะที่กลุ่ม B ทั้งหมด หกร้อย คน มี หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่เกิดผลข้างเคียง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะคำนวณหาเจ้า number needed to treat หรือ number needed to harm เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องดูอย่างแรกคือผลที่เราจะเอามาคำนวณนั้นมันเป็นผลดีหรือเป็นผลเสีย ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่ามันคือผลข้างเคียง มันคือผลเสียนั่นเอง ดังนั้นตอนที่เราคำนวณออกมาสุดท้าย เราจะได้ออกมาเป็น number needed to harm ทีนี้เราก็จะเริ่มทำการคำนวณนะครับ โดยเริ่มต้นจากการคำนวณหา risk ในแต่ละกลุ่มก่อน สำหรับ risk ในกลุ่ม treatment นั้นก็คือเอา เก้าสิบ ตั้งนะครับ หารด้วย หกร้อย นะครับ ก็คือเกิดผลลัพธ์เนี่ย เก้าสิบ ใน หกร้อย คน ก็จะได้ risk ในกลุ่ม treatment ออกมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ในขณะที่ risk ในกลุ่ม control นะครับ จะได้เป็นว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย หกร้อย ก็จะได้ออกมาเป็นที่ ศูนย์จุดสองห้า ทีนี้โดยปกติเมื่อเรามี risk ในกลุ่ม สอง กลุ่มแล้วเนี่ย เราจะสามารถนำไปคำนวณหาได้ สอง แบบ หนึ่งก็คือเราก็เอาไปคำนวณหาเจ้า relative risk หรือว่า risk ratio นะครับ ตามปกติ นั่นก็คือเอาตัว risk ในกลุ่ม treatment ตั้งหารด้วย risk ในกลุ่ม control นะครับ ก็จะได้เป็นว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า หารด้วย ศูนย์จุดสองห้า ได้ risk ratio ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหก แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการที่จะหาตัว number needed to harm เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ใช้ค่าของตัว risk ratio ตัวนี้เลยนะครับ เราจะมาหาตัวของ absolute risk reduction แทนนะครับ ซึ่งทำการคำนวณได้ด้วยการนำเอา risk control นะครับ ลบด้วย risk ในกลุ่ม treatment ก็จะได้ไปว่า ศูนย์จุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ติดไว้ก่อนนะครับว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเอามาลบกันแล้วมันได้ค่าติดลบเนี่ย เราจะละเครื่องหมายลบนั้นทิ้งไปนะครับ ต่อมาเมื่อเราได้ค่า absolute risk reduction เราก็จะสามารถนำมาคำนวณหาเจ้า number needed to harm ได้ ด้วยการเอา หนึ่ง ตั้งหารด้วย absolute risk reduction เราก็จะได้มาว่า หนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ สิบ ดังนั้นจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่า ถ้าเราทำการเปลี่ยนเอาคนนะครับจำนวน สิบ คนมารักษาด้วยยา A เนี่ยเป็นระยะเวลา หก เดือน จะมี หนึ่ง คนนะครับที่เกิดผลข้างเคียงเกิดขึ้นนั่นเอง มาถึงตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเจ้า number needed to treat หรือว่า number needed to harm เนี่ยมันเอาจริงมันใช้ค่อนข้างง่ายนะ มันก็เห็นภาพชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเห็นเป็นจำนวนคนเลย แต่ว่าคำถามก็คือทำไมเราถึงไม่ค่อยเห็นเจ้า number needed to treat หรือว่า number needed to harm ในงานวิจัยสักเท่าไหร่ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าค่าค่านี้เนี่ยมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดว่า absolute risk เป็นศูนย์ขึ้นมาเนี่ยเราจะคำนวณหามันไม่ได้ครับ คือถ้าเกิดว่า risk ในกลุ่ม สอง กลุ่มระหว่างกลุ่ม treatment กับกลุ่ม control มันเท่ากันขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่สามารถหาจำนวนของคนที่เราจะต้องการรักษาเพื่อให้เกิดผลหรือเพื่อที่จะเกิดผลเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันหาที่ศูนย์ไม่ได้ กรณีที่สองก็คือมันจะมีปัญหาทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่า absolute risk นะครับมีค่าที่ต่ำมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเกิดว่าเราเอาค่า absolute risk ตัวนี้ไปทำการคำนวณหา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval มันจะมีโอกาสอย่างมากที่เราจะได้ช่วง confidence interval ที่ติดลบ ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิด confidence interval ของตัว number needed to treat เนี่ยมันมีค่าติดลบด้วย เราจะแปลผลได้ยังไง เอาจริงมันก็มีวิธีการแปลผลอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าติดลบ เราก็จะเปลี่ยนมันว่ามันเป็น number needed to harm แต่ลองนึกภาพความ make sense ในการแปลผลดูสิครับ ในแง่ของการให้ความหมายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ตัวของ number needed to treat กับ number needed to harm เนี่ยมักจะถูกรายงานเป็นค่าค่าเดียวนะครับ เราเรียกว่าเป็น point estimation ซึ่งในการรายงานค่าทางสถิติด้วยค่าค่าเดียวแบบกำปั้นทุบดินแบบนี้เนี่ย ในแง่ของความน่าเชื่อถือเนี่ยน่าเอามาใช้เนี่ยมันมันเป็นรองของการให้ค่าในแบบช่วง ซึ่งก็จะเป็นการรายงานผลแบบ relative พวก odds ratio พวก relative risk พวกนี้ปกติเขาจะรายงานพร้อมกับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval อยู่แล้วด้วยถูกไหมล่ะครับ ดังนั้นด้วยเหตุนี้เองเนี่ยที่ทำให้เจ้าตัว number needed to treat กับ number needed to harm เนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมเทียบเท่ากับค่าในเชิงที่เป็น relative outcome นั่นเอง แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ คือถ้าเกิดเราจะหยิบเอาข้อมูลจากงานวิจัยสักชิ้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยเราก็ต้องดูในหลาย ๆ มิติ อาจจะต้องดูผลลัพธ์ทั้งในเชิงแบบเดี่ยวแบบช่วง ดูผลลัพธ์ในหลาย ๆ อย่าง คิดวิเคราะห์ให้มากขึ้นมากกว่าที่เขาให้มา และนี่ก็คือทั้งหมดของ Number needed to treat กับ Number needed to harm ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ สวัสดีครับ